ลุงช่างคะอิฐมวลเบาค่ะ เราเอาไปก่อห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้ลุงช่างไม่เคยบอกว่าก่อไม่ได้เพียงแต่มักจะแนะนำว่าใช้อิฐมอญดีกว่า เพราะอะไรลองมาดูเวลาเราก่ออิฐมวลเบามันจะเป็นอย่างนี้ ถูกไหม เราจะก่อแบบนี้ก่อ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 สลับ อิฐชนอิฐ ตรงนี้เชื่อมกันด้วยอะไรครับปูนกาวถูกไหมเราใช้ปูนกาวนะอิฐมวลเบาเราไม่ใช่เราไม่ใช้ปูนก่อนะเราใช้ปูนกาวเพราะนั้นเนื้อทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้ออิฐหมดเลยมีปูนกาวเป็นตัวเชื่อมเป็นกาวเชื่อมเฉยๆ แล้วมันบางนะครับถ้าดูหน้าตัดมันเนี่ยมันบางเจ็ดเซน เจ็ดเซนครึ่งนะอิฐก็จะก่อ แล้วเวลาเราใช้ห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวเราต้องมาทำอะไรครับมาผ่ามา มาผ่าท่อบ้างเดินท่อน้ำดีผ่าท่อน้ำเสียออกมาอะไรอย่างเงี้ย สองนิ้วอย่างเงี้ยพอคุณผ่าเนี่ยมันจะทะลุแทบจะทะลุเลยมันผ่าแล้วมันทะลุแบบนี้เลยหายไปเลย เพราะหนึ่งมันบาง นะครับมันจะทำงานยาก นะอ้าวแล้วคนนั้นบอกเอ้ยอิฐมอญก็เหมือนกันไม่เหมือนอิฐมอญมันก่อไงอิฐมอญก่อไงอ่ะ อิฐมอญก่อไงอย่างเงี้ยอิฐมอญก่ออย่างงี้คุณสังเกตนะอิฐมอญก่อจะเป็นอิฐเงี้ย เว้นเว้นเป็นเซนครึ่ง เว้นอีกเซนครึ่ง อันนี้ก่ออย่างนี้เหมือนกันสลับเหมือนกัน สังเกตไหม ไอ้ตรงนี้คืออะไร ที่เว้นเซนครึ่งสองเซนเนี่ย คืออะไร อันนี้คือปูนก่อ จะเห็นว่าเนื้อในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยเป็นเนื้ออิฐเนื้ออิฐมอญ อยู่ประมาณหนึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นเนื้อปูนก่อซึ่งเนื้อปูนเนี่ยปูนคำว่าปูนเนี่ยยังไงมันแข็งนะปูนก่อมันแข็งเพราะนั้นการที่คุณผ่าตรงเนี้ย ผ่าตรงเนี้ย มันยังมันยังมีตัวเนื้อปูนอ่ะ อยู่เยอะมากนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะแข็ง นะแข็งกว่านะครับในการที่จะฝังท่อฝังอะไรมันทำงานง่ายอ่ะ นะก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยบอกเออถ้าถ้าเลือกได้ก็ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอิฐมอญก็จะทำงานง่ายแต่ถามว่า จะใช้มวลเบาผมขี้เกียจสั่งสองอิฐใช้อิฐมวลเบาได้ไหมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีแค่บอกว่าเอออาจจะทำงานยากนะครับแล้วก็ลองสังเกตนะเวลาเราฉาบกลับสมมุติว่าเอ้ยผ่าเสร็จผมก็อุดอุดปูนกลับตรงนี้นะเสร็จแล้วผมก็ฉาบสมมุติท่อคุณอยู่เนี่ยเกือบเต็มเจ็ดเซนเลย ปูนฉาบอิฐมวลมวลเบาอ่ะมันบางนิดเดียวมันบางนิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นวอยที่หายไปอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณมีแค่ตรงเนี้ยตรงช่องเนี้ยคุณจะมีแค่ปูนฉาบ อยู่บางๆสำหรับบางจุดซึ่งมันบางมากแต่ถ้าเป็นเป็นปูนก่อเนี่ยมันจะกลับกัน ผนังเนี่ย ปูนฉาบมันเกือบสองเซนอะเซนครึ่งถึงสองเซนเพราะฉะนั้นต่อให้ตอนกรีดตรงนี้ทะลุนะตอนก่ออิฐเนี่ยกรีดทะลุไอ้ปูนฉาบตรงนี้ก็ยังเกือบสองเซนเห็นไหมมันหนากว่ามันก็เลยมีความรู้สึกไม่ไม่มีความรู้สึกหรอกมันก็เลยมีความแข็งแรงกว่าในแง่ของการฝังท่อก็มีแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่าจะใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ให้รู้ว่าข้อดีข้อด้อยมันเป็นยังไงเป็นยังไง นะฮะ